ได้ลอตเตอรี่ครับ 3 ตัวหน้านะครับ งวดวันที่ 17 มกราคมนี้ครับ ได้มา 2 ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเงินกันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ขณะนี้นะครับ มันเป็นเขาเรียกกันว่าเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์ไปในตัวครับ ซึ่งผมได้ทดลองทำดู ทำไปแล้วมันก็เกิดความดีขึ้นกับชีวิตนะครับ ได้ทดลองทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และก็มันส่งผลดีทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีโชคมีลาภนะครับ เชื่อกันว่านะครับบุญประเภทนี้เราจะต้องทำผ่านเครื่องบวงสรวงเซ่นบูชานะครับ เวลาที่เราเดินทางไปที่ใดๆณแห่งหนตำบลอื่นๆนะครับ เราภูตจะเมตตาเปิดทางให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ถือเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้กับดวงวิญญาณ และได้บุญกุศลไปในตัวนะครับ ส่งผลให้ผู้ที่ทำบุญโดยวิธีนี้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้านะครับ ขั้นตอนในการทำขั้นแรกนะครับ เราก็ไปจัดหาใบตองมาทำเป็นกระทงนะครับ วิธีการเย็บกระทงเราก็ทำเป็นแบบง่ายๆนะครับ โดยการพับมุมเข้าหากันเข้าด้านนอกหรือด้านในก็ได้นะครับ แล้วก็เย็บให้พออยู่นะครับ นี่ครับพับมุมออกทั้งสองด้านหรือเข้าทั้งสองด้านก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาแม็กเย็บให้พออยู่นะครับ ก็จะได้กระทงของเราออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาทำการจัดหาของลงในกระทงนะครับ มีหมูหนึ่งชิ้น ข้าวหนึ่งก้อน แล้วก็ขนมหวานหนึ่งชิ้นนะครับ ตามไปด้วยหมากพลูนะครับ ซึ่งหมากพลูก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ที่เขาจัดไว้เป็นชุดอยู่แล้วนะครับ ในวันพระนะครับ ผมไปซื้อมาตามตลาด จัดเรียงสำรับของเราให้สวยงามนะครับ นี่นะครับ มีหมากมีพลูจีบนะครับ จัดวางเรียงไว้ในสำรับ แล้วก็ตามด้วยธูปหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว เท่านี้ก็เป็นอันครบแล้วครับ แล้วเราก็นำกระทงเครื่องเซ่นของเรามาไหว้ที่หน้าบ้านนะครับ เราจะไหว้เป็นประจำนะครับ ไม่ทุกวันก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนครับ ไหว้เดือนละครั้งสองครั้งก็ได้นะครับ ผมจะไหว้ในวันพระนะครับ ทำการจุดธูปไหว้แล้วท่องคาถานะครับ อิติธรณีไมตรีเมตตาภูตาภุมมิมหาลาภัง ภวันตุเม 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 สวดคาถาครบเจ็ดรอบแล้วก็อธิษฐานนะครับ ให้เกิดสิ่งดีๆ เกิดโชคเกิดลาภให้กับตัวเรานะครับ แล้วทำการปักธูปไว้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ สำหรับพิธีสะเดาะเคราะห์แบบง่ายๆ แต่เห็นผลเร็วทันตา